สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ Knot จะพามาเปิดห้องพัก Premier Riverview นะคะที่ Four Seasons Hotel Bangkok at เจ้าพระยา River นะคะ โรงแรมแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานมานี้เองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าห้องที่ชมวิวเรียกว่านั่งชิลๆชมวิวสวยๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทริปนี้เรามาฉลองที่คุณ Juth เรียนจบปริญญาโทนะคะ สอบ thesis ผ่านแล้วนะคะ ก็เหลือแก้ไขอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Four Seasons Hotel Bangkok at the เจ้าพระยา River นะคะ ก็คือเป็นโรงแรมใหม่เพิ่งเปิดเมื่อเดือนธันวาปี 2563 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ เราอยู่ที่ห้องพักที่ชื่อว่า Premier Riverview นะคะ ก็คือเป็นห้องที่กว้างพอสมควรนะคะประมาณ 50 ตารางเมตร มีห้องน้ำมีอ่าง มีbathtub ครบทุกอย่างเลย สวยหรูมากๆนะคะ เราได้โปรโมชั่นพิเศษมาใช้โปรโมชั่น 66 นะคะ ก็คือวันที่ 6 เดือน 6 เนาะ แล้วก็ได้โค้ดพิเศษมาจาก Luxury Hotel Thailand Fan Club นะคะ น้องๆก็หาโค้ดมาให้นะคะ bathtub สวยมาก ขอบอก ชอบมากๆนะคะ เป็นห้องริมแม่น้ำมองเห็นวิวแม่น้ำเต็มๆนะคะ แบบเรียกว่ากระจกเป็น floor to ceiling นะคะ แล้วก็ห้องน้ำมีแบบว่าอ่าง ก็จะมี his and her นะคะ แล้วก็มี shower room แล้วก็มี toilet แยกต่างหากนะคะ นี่คือส่วนของห้องน้ำเท่านั้นเองนะคะ ห้องน้ำอย่างเดียวเนี่ยก็พื้นที่ก็น่าจะประมาณเกือบ 30 ตารางเมตรได้แล้วนะคะ เรียกว่าเท่าๆกับโรงแรม ขนาดย่อมๆทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ amenity ของโรงแรมนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นของ Maison Francis นะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าสุดๆค่ะ เป็น Luxury SUper Luxury Hotel นะคะ Ultraluxury ก็ได้นะคะ บางคนก็เรียกแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือสปานะคะ เป็นของ Organica นะคะ สปาที่หนึ่งในสปาที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะคะ เป็นเกลือสปาที่ชอบมากนะคะ แล้วก็มีเมนูให้ด้วยนะคะ มี shower มี rain shower นะคะ คุณจูดบอกว่าเราจะแต่งบ้านเราบ้านใหม่ที่กำลัง renovate อยู่ให้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Amenity ก็คือมีครบนะคะ นี่คือไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็น Four Seasons นะคะ มี shaving kit นี่ dental kit นะคะ มียาสีฟันเนี่ยค่ะ เลื่อนออกมาได้นะคะ ให้ดู shower cap นะคะ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟันครบค่ะ สบู่ แล้วก็นี่ก็จะมี cotton bud อะไรพวกนี้นะคะ นี่ค่ะสำลีแยกออกจากกันนะคะ สวยงาม มีน้ำเสิร์ฟไว้ให้ และเรามาดูห้องนอนกันค่ะ ในส่วน section ของ bedroom นะคะ นี่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วห้องทั้งหมดเนี่ยค่ะ ยังไม่ใช่สวีทนะคะ ก็คือยังเป็นห้องที่มีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนอยู่ในที่เดียวกันเนาะยังเป็นห้องนอนทั่วโรงแรมทั่วไปนะคะ เป็นห้อง Premier Type นะคะ ก็คือคล้ายๆ Deluxe แต่จะสูงกว่า Deluxe Type นิดนึงนะคะ จากที่มันดูกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยเพราะว่าห้องขนาดของห้องที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ตัวประตูห้องน้ำที่สามารถเปิดบานใหญ่ได้นั่นเองทำให้ห้องดูกว้างนะคะ และนี่ค่ะ น้องพลายนะคะ พนักงานที่ front นะคะ น้องแตงแล้วก็น้องแพรนะคะ ถ้าจำได้ชื่อไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือน้องเห็นว่าเราค่ะ อุ้มเจเจแล้วก็มักกี้มานะคะ ก็คือตุ๊กตาของเรานะคะ น้องก็เลยถามว่าสะสมตุ๊กตาใช่ไหมคะ ก็เลยบอกว่าเออจริงๆก็ไม่ได้สะสมนะคะ แค่ชอบเฉยๆ น้องก็เลยหาตัวนี้มาให้นะคะ เป็นพลายน้องพลายนะคะ เป็นช้างหรือตุ๊กตาประจำของโรงแรมนะคะ น่ารักไหมคะน้องเราก็เลยได้มาเป็นของขวัญให้คุณจูสนะคะ ที่ความประทับใจนะคะ จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มจองนะคะ เราจองแชททักแชททางไลน์นะคะ น้องที่ดูแลเราเนี่ยก็รับจองแล้วก็ประสานงานให้อย่างดีนะคะ แล้วก็เราเนื่องจากว่าปกติแล้วโปรโมชั่นหนึ่งส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเรามาพักที่นี่โดยใช้เราแจ้งเขาว่าเราเป็นแฟนคลับเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Luxury Hotel Fan Club เนี่ยค่ะ เราจะได้ไวน์1ขวดนะคะ แต่เนื่องจากน็อตแล้วก็คุณจูสไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ทานไวน์ก็ที่นี่ก็เลยนำเสนอให้เป็นเลมอนโซดานะคะ เป็นเครื่องดื่ม signature ของที่นี่นะคะ มาพร้อมกับ น้ำแข็งนะคะ ซึ่งเป็นน้ำแข็งเป็น ไอซ์คิวบ์ที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ เพื่อให้การละลายที่ช้าแล้วก็ทำให้ไม่เสียรสชาตินะคะ ของเลมอนโซดาที่มาให้ทั้งเลมอนแล้วก็นี่อันนี้คือ lime นะคะ เพื่อเพิ่มถ้าใครอยากได้รสชาติที่เปรี้ยวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือวิวค่ะ ของแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามไหม วันนี้เนื่องจากว่าฟ้าครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ ก็เลยฟ้าจะออกเป็นสีแบบว่าไม่ได้แบบฟ้าฟ้ามากนะคะ แต่ก็ให้ความสวยงามทีเดียวค่ะ คนละข้างกับ Royal Orchid Sheraton นะคะ ถ้าใครได้รับชมคลิปที่น็อตพานั่งเรือ แล้วก็ชมวิวมาจาก Royal Orchid Sheraton เนี่ยค่ะ คนละคุ้งน้ำกันนะคะ Royal Orchid Sheraton จะอยู่เลยไอคอนสยามไปนะคะ อันนี้จะอยู่ก่อนถึงไอคอนสยามนะคะ คนละข้างฝั่งสะพานกันนั่นเองค่ะ แล้วเนื่องจาก คอนเซปต์ของการดีไซน์ที่นี่นะคะเขาก็คือเป็นเรื่องของน้ำนะคะ อาคารนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีการ concept design ว่าอย่างไรบ้างนะคะ จะพาไปชมกัน ที่สำคัญค่ะ คุณจูนเพิ่งสอบ thesis เสร็จนะคะ เมื่อวันที่ 7 เดือน 7 ที่ผ่านมาค่ะ เราก็เลยผ่านด้วย Excelente ใช่ไหมคะ ก็เลยแจ้งมาที่ทางโรงแรมนะคะ หลังจากที่จองแล้วนะคะ น้องทางโรงแรมก็เลยจัดให้นะคะ เป็น เค้ก1ชิ้นนะคะ เป็น congratulation นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณจูดนะคะ ที่สอบผ่านจบปริญญาโทแล้วนะคะ ตบมือแรงๆค่ะ มาพร้อมลูกโป่งนะคะ แล้วก็การ์ดแสดงความยินดีนะคะ เรามาดู amenity กันค่ะ ว่ามินิบาร์ที่นี่มียังไงบ้าง ภาคภูมิใจในการนำเสนอนะคะ เชิญค่ะ มินิบาร์นะคะมินินะคะก็คือเหล้า mini size mini ส่วนนี้เป็นส่วนที่ไม่ฟรีนะคะ สามารถใช้บริการได้นะคะ แต่อันนี้คือ amenity ขนมอันนี้ฟรีนะคะ สามารถขอเพิ่มได้ด้วยนะคะ และที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือ Nespresso ค่ะ เครื่อง Nespresso นะคะ ก็คือเป็นกาแฟที่เราดื่มเป็นประจำอยู่แล้วก็มี kettle ให้นะคะ มีเรียกว่ามีครบทุกอย่างนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นชากับกาแฟที่นี่ อันนี้ชั้นเนี้ยค่ะ ทั้งชั้นคือฟรีนะคะ ชาที่นี่เป็นของวอยาร์ดนะคะ นี่ค่ะ มี aromatic lemongrass นะคะ แล้วก็มีคาโมไมล์แล้วก็มี Earl Grey นะคะ ให้มาเนาะ แล้วก็นี่ค่ะเนสเปรสโซ่ที่นี่ให้มา 6 แคปซูลนะคะ อันนี้เป็น decaf นะคะ ถ้าใครไม่ทราบ อันนี้ก็จะเป็นรสเนี่ยค่ะ เขาจะมีชื่อรสชาติเขียนอยู่ที่หน้ามันอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้เป็นฟิเรนเซ่นะคะ ชอบอันนี้โอ้ยถูกใจอ่ะ ถูกใจอ่ะ คืออันนี้รสชาติอันนี้คือชอบค่ะ ชอบอยู่แล้วนะคะ เป็นลุงโก้ ของเวนิส และนี่ค่ะ Superior Jasmine นะคะ ก็คืออันนี้เป็นชาเขียวนะคะ แล้วก็มีเซตชาที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นเซตการชงชาแบบน่าจะเป็นญี่ปุ่นไหมคะ แล้วก็แก้วนะคะ มีแก้วเอสเปรสโซ่แล้วก็แก้ว lungo นะคะ มีทุกขนาดครบมากๆนะคะ ชอบอะ ประทับใจมากๆเลยอะ อันนี้เมื่อกี้น้องบอกแล้วนะคะ ว่าถ้าตรงนี้คือเสียเงินนะคะ แต่ทานได้ แล้วก็ใช้กับเครดิต hotel credit ที่เราได้มา เราได้มาโปรโมชั่นเนี้ยค่ะ hotel credit ที่เราได้คือ 2,000 บาทนะคะ ต่อคืน เพราะฉะนั้นเรามี 3 คืนคือ 6,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือเสียเงินเหมือนกันนะคะ นี่คือของที่เสียเงินใช้ แต่ก็กินได้ค่ะ ก็มีครบทุกอย่างนะคะ มีเบียร์ มี sparkling water นะคะ เป็นปันนานะคะ อควาปันนา อันนี้เป็น sparkling water เขาบอกว่าอันนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะลอง แล้วก็มีแชมเปญ มีครบทุกอย่างเลย อันนี้เลื่อนได้นะคะ ข้างล่างมีของอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้เลื่อนได้น่าจะ มี ค่ะ มีโค้กซีโร่นะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำผลไม้ค่ะ คือตู้เย็นเป็นแบบลิ้นชักอะดีอะชอบ นี่คือดีไซน์ของห้องนี้นะคะ แล้วอันนี้เป็นกองสัมภาระของเรานะคะ นี่มาดูข้างในตู้ค่ะ เอ๊ะ มีไฟฉายนะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็มีตู้เซฟให้นะคะ แล้วก็มี laundry นะคะ นี่ ที่นี่มี bathrobe นะคะ แล้วก็กระเป๋าสำหรับถ้าจะลงไปว่ายน้ำข้างล่างนะคะ ก็สามารถใช้อันนี้ได้แต่ณช่วงเวลานี้เรามาในช่วงของวันที่ 9 เดือน 7 นะคะ ก็คือก่อนล็อกดาวน์1วันนะคะ เราคงจะได้ใช้ชีวิตที่นี่กัน 3 วันเต็มๆนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปเที่ยวชมส่วนต่างๆของโรงแรมด้วยนะคะ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบเหมือนเราก็มาพักที่นี่กันได้นะคะ หรืออยากจะติดตามว่าทริปต่อๆไปนะคะ จะไปที่ไหนกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ